พริบตานั้น หลายคนได้เบียดกระยาจกคนนั้นไว้ในระหว่างกลาง ประกายแวววับวูบวาบ มีอาวุธคมกริบสามเล่มจี้เข้าใส่ทรวงอก และกลางหลังของทิท่วงกะ ผู้คนรอบข้าง จนบัดนี้จึงเข้าใจ ว่าเป็นเรื่องราวใด ทุกคนต่างกระจายออกไปในบัดดล หมอดูตาบอดส่งเสียงเย็นชาว่า ติดตามพวกเราไปช้าๆ ไม่ต้องกล่าวเลยแม้สักคำเข้าใจหรือไม่ ชายฉกรรจ์สูงใหญ่อาภรณ์เขียวขบกรามคำรามว่า จงเชื่อฟังคำพูดของพวกเราโดยสงบเสงี่ยม ยังพอจะมีชีวิตได้อีกสักพักหนึ่ง หากกล้ามีความคิดอุกอาจชั่วร้ายพวกเราจะปลิดชีวิตเจ้าทันที ปฏิกิริยาของกระยาจกผู้นั้นผู้ที่ถูกตามล่าและก็รุมล้อมคล้ายดั่งเชื่องช้ายิ่ง มันผงกศีรษะรับ หญิงชราตาเดียวผลักไหล่อย่างแรงแล้วกล่าวว่ารีบไป ยังรอคอยผู้ใด นางไม่ผลักมันยังพอทำเนา การผลักครานี้ ทำให้หลายคนต่างต้องตะลึงลานทันที เพราะว่าการผลักนั้นทำให้หมวกเก่าคร่ำคร่าของกระยาจกถูกผลักจนร่วงกระเด็นออกไปเผยให้เห็นโฉมหน้าของมัน เป็นใบหน้าอันเหลืองซีด คล้ายคนที่เพิ่งทุเลาจากอาการป่วยหนัก จมูกแดงฉานใหญ่โตผิดธรรมดา กำลังแยกเขี้ยวยิงฟันหัวเราะให้กับหลายคนที่กำลังรุมล้อมมัน นี่ไม่ใช่ที่ท่วงกะ ที่ท่วงกะกลับกลายเป็นคนปัญญาอ่อนไปได้อย่างไรกัน ลี้คิมฮวงแทบอดไม่ได้ต้องเปล่งเสียงหัวเราะออกไป สตรีตาเดียวนั้นขุ่นเคืองจนตัวสั่น ทุกคนต่างงงงัน ว่าเหตุใด พวกมันไล่ล่าที่ท่วงกะอยู่ดีๆแต่ไฉนที่ท่วงกะจึงกลายเป็นคนปัญญาอ่อน ชายฉกรรจ์เสื้อเขียวขุ่นเคืองจนขยี้เท้าสะบัดฝ่ามือตบใส่หน้าฉาดใหญ่ เจ้าเป็นใครเป็นใครกันแน่ กระยาจกปัญญาอ่อนผู้นั้นลูบคลำแก้มตัวเองยังคงแยกเขี้ยวยิ้มอย่างโง่เขลาพลางกล่าวว่า เราคือเราท่านคือท่าน ท่านเหตุใดมาตบเรา คนขายสุราตวาดขึ้นบ้างว่า อาจบางที อาจจะเป็นทิท่วงกะปลอมแปลงตัวมา ถลกหนังใบหน้าของมันออกชั้นหนึ่งแล้วค่อยว่ากล่าวกัน แต่หมอดูตาบอดส่งเสียงเย็นชาว่า ไม่ต้อง คนผู้นี้ไม่ใช่ทิท่วงกะอย่างแน่นอน ทิท่วงกะยอมตายก็ไม่ยอมให้ท่านตบมันฉาดหนึ่งโดยไม่ตอบโต้หรอก ชนชาวนักเลงผอมสูง กล่าวว่า แต่คนผู้นี้ จะต้องคบคิดกับทิท่วงกะอยู่ก่อน แล้วก็แกล้งมาเปลี่ยนตัวตบตาล่อพวกเรามาทางนี้เพื่อให้ทิท่วงกะช่วยโอกาสหลบหนีไปได้ จากนั้น กลุ่มคนเหล่านี้ก็ด่ากันเองนะคะโทษกัน ว่าเป็นเพราะคนนั้นคนนี้ที่ทำให้ทิท่วงกะหนีไปได้ แต่ในที่สุดก็มาลงที่คนปัญญาอ่อนคนนั้นล่ะค่ะ ที่ทุกคนลงความเห็นว่าน่าจะเป็นพวกเดียวกับทิท่วงกะ ชายฉกรรจ์เสื้อเขียวคำรามด้วยโทสะว่าที่แท้เจ้ากับผู้แซ่ทิก็เป็นพวกเดียวกันเราจะฆ่าเจ้า มันหยิบไม้คานอันหนึ่งฟาดใส่ศีรษะของกระยาจกปัญญาอ่อนผู้นั้นทันที จวบจนบัดนี้ลี้คิมฮวงมิอาจทนดูอยู่เฉยๆโดยไม่ลงมือได้อีกต่อไป ไม่ว่ากระยาจกคนนี้จะเป็นคนปัญญาอ่อนจริงหรือไม่จะเป็นสหายของทิท่วงกะหรือไม่ แต่คนคนนี้ก็ได้ชื่อว่าช่วยเหลือทิท่วงกะ ลี้คิมฮวงย่อมไม่อาจเห็นมันถูกคนฟาดตายตำตาได้ อย่าว่าแต่ว่า ลี้คิมฮวงอาจจะรู้ข่าวคราวของทิท่วงกะจากคนผู้นี้ก็เป็นได้ ร่างของลี้คิมฮวงถลาออกไป แต่ถลาได้ก้าวเดียวพลันก็ต้องถอยกลับมาอีกครั้ง การถลาและการถอยกลับรวดเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าผู้อื่นไม่มีทางสังเกตออกเป็นอันขาด ลี้คิมฮวงถลาถอยกลับไม่ต้องลงมืออีกแล้วเพราะว่าในขณะนั้นมีเสียงกรอบดังเบาๆ ไม้คานที่ชายฉกรรจ์เสื้อเขียวฟาดลงมาพลันหักเป็นสองท่อนกลางอากาศ ชายฉกรรจ์เสื้อเขียวฟาดผิดพลาดตัวเองกลับถลาจนแทบล้มลง ไม่ว่าใครก็ดูไม่ขัดตาว่า เป็นอะไรที่ทำให้ไม้คานลำนี้หักกลาง เป็นผู้ใดกล้าลงมือหาเรื่อง เราเอง คนเหล่านั้นมองตามต้นเสียงได้พบเห็นคนกล่าววาจา อยู่ในอาภรณ์ชุดขาวร่างสูงโปร่งสง่า กำลังยืนมือไพร่หลังจับตามองกรงนกที่แขวนอยู่ใต้ชายคาอย่างชื่นชมอารมณ์ดี คนคนนี้คล้ายกับ มันกำลังสนใจนก ไม่ได้สนใจใยดีอะไรกับมนุษย์แม้กระทั่งหางตายังไม่เหลือบแล คนคนนี้ มีคิ้วยาวเรียวตาสุกใส ใบหน้าเกลี้ยงเกลาราวหยกเนื้อดี เป็นคุณชายรูปงาม ที่มิว่าใครก็เดาอายุที่แท้จริงของมันไม่ออก เด็กน้อยเจ้าเอง ที่ฟาดไม้คานของเราหักไป ชายฉกรรจ์เสื้อเขียวหญิงชราตาเดียวทยอยกันตวาดด้วยโทสะคล้ายคิดจะโถมเข้าไปลงมือ แต่หมอดูตาบอดตวาดเบาๆว่า หยุด จากนั้นก็ก้มลงเก็บเงินจากพื้นมาแท่งหนึ่งส่งเสียงเย็นชาว่า คุณชายท่านนี้แม้ซัดไม้คานของท่านหักไป แต่เงินแท่งนี้จะซื้อไม้คานเป็นร้อยๆอันก็ยังเพียงพอ ท่านไม่ขอบคุณผู้อื่นยังจะกล้าก้าวร้าวต่อผู้อื่นอีก เป็นการเตือนพวกเดียวกันเองนะคะ ชายฉกรรจ์ชุดเขียวมองดูไม้คานครึ่งท่อนในมือมองดูเศษเงินในมือคนตาบอดคล้ายดังมิเชื่อว่าบุรุษชุดขาวที่มีท่าทีเรียบร้อยคงแก่เรียนคนนี้สามารถใช้เศษเงินเพียงชิ้นเล็กๆซัดไม้คานของมันจนหักสะบั้นไปได้ คนชุดขาวพลันแหงนหน้าหัวเราะเสียงก้องกังวานกล่าวว่า ประเสริฐ นึกไม่ถึงตาบอดของท่านยังแจ่มใสกว่าคนตาดีอื่นๆซะอีก เงินแท่งนั้นข้าพเจ้ามอบแก่ท่าน หมอดูตาบอดสีหน้าไม่เปลี่ยน กล่าวตอบว่า เราแม้ตาบอดแต่ใจกลับไม่บอดมิกล้ากระทำเรื่องผิดมโนธรรมมาก่อนเลย ไม้คานเพียงอันละ1 เหรียญเท่านั้นแต่เงินแท่งนี้กลับมีน้ำหนัก10 ตำลึงเต็มๆคุณชายแม้นับว่าจะใช้ไม้คานกับเรา ก็ไม่ต้องใช้มากป่านนี้ มันกล่าวพลางครึงไปพลางเงินในมือได้กลายเป็นกระบองเงินไปแท่งหนึ่งมือซ้ายบีบเบาๆออกมา คือบิแท่งเงินออกมาชิ้นเล็กๆแล้วก็กล่าวเสียงเย็นชาดุจเดิมว่า เงินชิ้นนี้ เล่าหูขอรับไว้แต่ที่เหลือขอคืนแก่เจ้าของเดิม มันสะบัดมือวูบแท่งเงิน พุ่งเข้าใส่คนชุดขาวดุจลูกธนูที่หลุดจากแหล่ง เป็นไม้ตายอันยอดเยี่ยมเป็นเพลงกระบี่ที่รวดเร็ว ผู้คนแลเห็นประกายเงินวูบพุ่งเข้าใส่จุดสำคัญที่ทรวงอกของคนชุดขาวถึง 5-6 แห่ง